อันนี้วะข้าวห้าบาทพอแล้ว
เก้าวิ
เดี๋ยวว่ารออะไรวะ
ready แล้ว ready แล้ว
ready หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่มีคนเก็บ mission เกือบครบเลยไอ้บ้า
พุทธพุทธรอด้วย
อ้าว
ไม่ทันแล้ว
เข้าห้องแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยเขาไม่เข้าบาท
ไอ้สัตว์
สีเดียวกันด้วย
โอ้ยมาดิก้ารถสีแดงไอ้สัส
เฮ้ย
กูมา
ข้าวห้าบาทด้วย
และอีทีอีทีรถเหี้ยเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกแล้วอีที
คือกูมาเป็นคนส่องได้อะเดี๋ยวกูเป็นผู้ภาคแล้วกัน
เฮ้ยไปแล้วเว้ย
โอ้โหขนาดนี้ครับไปแล้วโอ้โห
ไปแล้วเว้ย
ที่หนึ่งนะครับ เค เอฟ ซี ครับ โอ้โหแวนไปอย่าง
เฮ้ย
ตายเลยอ่ะ
เค เอฟ ซี ทันไหลไปแล้วครับไอ้
ที่โหลเลยเนี่ย
ขับไปชนขับไปชนสุดไกลๆไม่ตายเลย
ฝาดมาก
มาดิวะ
เอาไอ้เหี้ย
แล้วทำไมรถกูมันช้าจังวะ ชนแม่งอีก
ชนอะไรวะเนี่ยบินเลย ยกล้อยกล้อ
ว้ายตาย นำไปดิ
ไอ้เหี้ย
พากูตายเลย
ไอ้บอย
ปล่อยแล้วยกล้อยกล้อยกล้อ
โอ้ตายอีกแล้ววะ ตายเฉยเลย
คือถ้าเกิดชนแล้วมันจะตายเลยเว้ยผลเนี่ยไอ้เหี้ยตั้งเอาไว้
เฮ้ยมันชนแล้วตายเลยเหรอวะ
เออ
ชนนิดหน่อยตายห่าเลย
มันห้ามตกรถไง
โอ้ my god นี่กับบิช
นำแล้วนำโด่งเลยโอ้โหรอไหมรอไหมอ่ะรอรอ
เฮ้ยรอดิวะรอดิวะ
รอแล้วเนี่ยรออยู่เนี่ย
กระต่ายกับเต่าไง
เฮ้ยแดงๆนี่
อีทีอีทีอีที
ไก่แน่
อีทีบาย อีที
บาง กดเวลากดเปลี่ยนคนอ่ะที่จะดูอ่ะบางทีแม่งต้องโหลดนานบางทีแม่งปุ๊บไปเลยไม่เข้าใจมันที่อะไร
กูรู้อีทีขับเลย
อีทีขับเลย อีทีแม่งเลยไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยขับแข่งกันไก่สองคน
ไอ้เหี้ยไปแม่งชนหน้า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชน ไอ้เหี้ยไป
ไอ้บูม
สัตว์กูชูนิ้วกลางเลยชูนิ้วกลางเลย
โต
เอ้ยขับขับผิดทางเนี่ยโดนแซง
กูไม่ขับไปชูคนไปอ่ะ
ไอ้บูมไอ้บูมไอ้บูม
นี่ขับขับไปชูนิ้วกลางไปเลยนี่ นี่พี่ไม้
กดอี
ช่วยยังไงวะช่วยยังไงวะ
ที่ขวา
กดอีโมคอนยังไงวะ
ขับไปไหนนี่
เฮ้ยเลย
โอ้ยชน
เลยว่ะ
พี่ไฟไหม
ชูนิ้วกลางไปชูนิ้วกลาง
ขับรถชูนิ้วกลาง
โอ้
ไอ้เหี้ยตอนแรกนำอยู่ดีขับไม่ให้ขับวนไอ้เหี้ย
ไอ้คุยที่โหลเลยที่โหลเลยเหี้ย
โอ้ยตังค์โคตรน้อยเลยเฮีย
เฮ้ยแต่เล่นเอาฮาไงไอ้โบนี้
ขับจักรยานดีกว่าไปไป
โอ้ยเหนื่อย
ไอ้ขับจักรยานมันชูนิ้วกลางได้โคตรอาย
ดูท่าผมดิ
แล้วพอมึงชูนิ้วพอมึงชูนิ้วกลางใส่ เอ ไอ พวก เอ ไอ บอกไอ้ดอนเค
โอเค
ไปเดี๋ยวไป
จักรยานเนี่ย
ไปโหมดจักรยาน